เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราก็จะมารีวิว Super Saiyan Vegeta ในภาค Dragon Ball GT กันต่อนะครับผม Dual Dokkan Fest ตัวใหม่ล่าสุดแห่ง Server Global และ Server JP นะครับผมตัวนี้ก็มีความสามารถที่คล้ายคลึงกันกับเจ้าโกคูตัวที่เราเพิ่งรีวิวไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดเต็มๆนะครับเพิ่มเติมก็ย้อนกลับไปดูคลิปโกคูได้นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็มี lead skill เหมือนกันนะครับเป็น gt Hero แต่จะสลับมาเป็น Vegeta Family เท่านั้นเองนะครับผมท่าไม้ตายก็เหมือนกันเป๊ะนะครับเพิ่มแบบเดียวกัน Greatly Lower Defense เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ Passive Skill นะครับก็ยังเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะเป็นตัวนุกลูกแก้วแล้วก็ได้พลังเพิ่มจาก buff gt Hero ในทีมใน rotation ที่อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตั้งต้นก็เท่ากันนะครับผมแต่เบจิต้าจะมีความต่างนะครับผมในด้านของการเพิ่ม Defense ด้วยจากการเก็บลูกแก้วนะฮะจะได้ Attack น้อยกว่า 10%นะครับเหลือแค่ลูกละ 10%เท่านั้นแต่จะได้ Defense เพิ่มด้วยใน 1 ลูกแก้วเป็น Defense อีก 10%เช่นเดียวกันนะครับผมทำให้ mechanic ตรงนี้นะครับเป็น mechanic คำนวณแบบเดียวกันนะฮะจะทำให้ลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ยมี Defense ที่มันเยอะกว่า 10%เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะอาจจะตกประมาณ 30% อะไรประมาณนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เบจิต้าตัวนี้มันถึกขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากกว่าโกคูแบบเยอะทีเดียวเลยนะครับผมก็เลยทำให้มันมี defense ที่ดีกว่าแต่แน่นอนว่าด้าน Attack ก็อาจจะด้อยกว่าลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะส่วนการ buff จากเพื่อนร่วมทีมนะครับผมใน rotation เดียวกันนะจะได้เป็น Attack 50% นะครับในทางฝั่งของโกคูเนี่ยจะเป็นการ buff Defense นั่นเองนะครับซึ่งเบจิต้าเนี่ยก็จะเป็น buff Attack 50% 2 ตัวเป็น 100% เท่านั้นซึ่งจริงๆมันก็ ไม่ได้สลักสำคัญมากสำหรับเบจิต้าเท่าไหร่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ดูแล้วกันครับว่าตัวเลขมันจะต่างขนาดไหนด้วยนะฮะในส่วนของ Active Skill ก็เหมือนกันนะครับตะลงโป้งชึงเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันมากนะครับผมตัวนี้นะฮะถ้าเกิดจะเอาให้ดีนะครับผมแล้วแต่คุณเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ในด้านของความถึกให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถรีดในทางฝั่งของ additional ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากหวังพึ่ง damage เช่นเดียวกับโกคูนะครับผมคุณก็อาจจะเอาทางฝั่ง critical ได้เช่นเดียวกันนะไปได้ทั้ง2ทางแต่ก็เป็นตัวลักษณะเดียวกันนั่นก็คือเก่งยิ่งขึ้นเมื่อยิ่งคุณได้ปลดทางนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเดียวก็อาจจะไม่พอนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครมีกำลังทรัพย์หรือว่าอยากจะมีความ passion ในตัวนี้มากๆนะครับผมก็แนะนำว่าปลดเส้นทางไปก็จะดีนะครับทำให้ตัวนี้มันเก่งขึ้นมากมายเลยทีเดียวแน่นอนนะฮะส่วน Link Skill นะครับผมก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับผมในแง่ของ Link Skill เนี่ยดูเผินๆแล้วเนี่ยเหมือนโกคูจะไปได้หลายที่มากกว่าแต่ความจริงแล้วเนี่ยเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวที่มีลิงก์นะชนกัน6ลิงก์มากกว่าโกคูเยอะทีเดียวนะครับโกคูนี่มีตัวเดียวมั้งที่ชนกัน6ลิงก์นะนั่นคือ ไอโกคู2อ่ะส่วนไอเบจิต้าเนี่ยมีตัวชนกัน6ลิงก์เยอะมากนะครับผมเยอะกว่าโกคูเยอะเลยนะแถมตัวชนกัน5ลิงก์ก็เยอะอีกนะเบจิต้าเนี่ยแน่นอนว่าตัวละครเบจิต้าแต่ละตัวเนี่ยมีความ solid ในเรื่องลิงก์นะครับเขาจะมีพวก Royal Lineage มี Prodigy นะครับผมแล้วก็จะมี Prepare for Battle ซะเกือบหมดเลยนะส่วน Golden Warrior กับ Super Saiyan เนี่ยก็เป็น Link Skill Basic ของพวกตัวละครที่มันแปลงเป็น Super Saiyan ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เบจิต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตัวที่ลิงก์กันได้เยอะกว่าทางฝั่งโกคูนะครับแน่นอนว่าในทางฝั่งของ category ก็เช่นเดียวกันนะพอเชื่อมโยงมาแล้วตรงนี้เนี่ยทำให้เบจิต้าเนี่ยลงไปอยู่ในทีมแต่ละทีมนะครับที่มันเป็น category เนี่ยที่เอาตัวลงได้เนี่ยได้เยอะกว่าโกคูนะแบบแน่นกว่า GT Hero อย่างเงี้ยถามจริงนะฮะคือคุณอาจจะ ไม่เลือกเบจิต้าก็ได้หรอ ไม่ได้หรอกครับยังไงก็ต้องเลือกเบจิต้านะเบจิต้ามันถึกกว่านะฮะคือในเรื่องของแง่ของ defense เนี่ยในการเล่นด่านที่มันยากขึ้นรับรองว่าต้องได้ใช้ความถึกของเบจิต้ามากกว่า defense 140,000ของโกคูแน่นอนเพราะเบจิต้าเนี่ยหลังยิงเนี่ยอาจจะ defense ขึ้น 200,000 ยิง 2 ครั้ง 300,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันถึกมากจริงนะผมไม่ลองไปรับใน Super Battle Road ดูแล้วนะครับผมโดนหลักพันอะไรอย่างงี้เลยนะคือเก่งมากนะโดนไม้ตายหลักพันนะเพียวไซย่ายังเป็นทีมที่ค่อนข้างจะโป้งเหน่งอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอการมาของ leader ตัวจริงกันต่อไปนะครับตอนนี้ที่มีอยู่ยังเป็นตัวปลอมมากมายนะครับเบจิต้าแปลงกับเบจิต้าเจ้า เบจิต้า Beyond Blue นะครับผมตอนนั้นมันก็เก่าไปแล้วนะยกเว้นว่า Beyond Blue จะได้รับการEZA ขึ้นมานะครับผมปรับ reskill ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะได้ใช้บ้างอะไรบ้างนะครับ vegeta family ไม่มีทางขาดตรงนี้ไม่ได้ครับถ้าคุณจะเล่นเบแฟมครับผมตัวนี้โคตรสำคัญสำคัญถึงขนาดคุณลืมไอตัวเบ4ปีไปได้เลยใช้ไอตัวนี้นำแล้วก็เล่นไม่ต้องมีเบ4ปีเลยก็ได้เพราะว่าตัวอื่นในทีมเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับซูเปอร์ไซย่าอาจจะพูดยากนิดนึงเพราะว่าทีมมันค่อนข้างจะกระจัดกระจายจัดได้หลากหลายนะจะไปทางโกคูก็ได้จะไปทาง ฟิวชั่นจะไปทางอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ว่ามันก็สามารถจัดมาทางเบจิต้าได้อีกเช่นกันนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากเลือกจับทั้งฝั่งที่มันผสมเบจิต้าหน่อยก็ต้องการใช้เบจิต้าตัวนี้แน่นอนนะครับผม Worthy Rival ยังไงก็ต้องใช้นะครับผมทีมมันกากอยู่นะครับทีมมันตัวน้อยมากนะครับแล้วยิ่งคุณเห็นไอ้ตัวเบจิต้าตัวนี้นะครับผมยืนตะงานอยู่ตรงนี้นะครับหมายความว่าคุณก็ต้องหาตัวช่วยนะครับผมมาเล่นด้วยกันนะครับแถมเขายังลิงก์กันดีมากอีกด้วยนะฮะอีกทางหนึ่งก็คือ Giant Ape Power ผมว่าก็ต้องใส่อยู่ดีครับพอดูจากทรงแล้วถ้าเกิดคุณจะใส่พวกลิงที่มันยังไม่ได้แปลงร่างนะครับผมหรือว่าพวกลิงทางฝั่ง crossover นะมาใส่โกคูกับเบจิต้าใหม่ดีกว่าเยอะ <laughs> ดีกว่าเยอะนะครับผมอย่างน้อยมันก็เป็นตัว Awaken แล้วมันเป็นตัว Dokkan Fest ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าเราพอจะเข้าใจหลักการคร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเทียบกันหมัดต่อหมัดด้วยนะฮะว่าระหว่างโกคูกับเบจิต้าเนี่ยใครจะดีกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวไปลอง test กันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาอยู่กันในด่านสุดยอดตัว test ในตำนานอีกแล้วนะครับผมกับด่านโกคู Legend นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเบจิต้าตัวนี้จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะครับผมเมื่อมีเบจิต้าไอตัวสีม่วงมาช่วยให้ทำให้มันเก็บลูกแก้วได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะตอนนี้มันก็คือแดงเยอะได้ไงมันค่อนข้างดวงดี defense นี่ดูดีเลย defense เบจิต้าเนี่ยตอนนี้คือมันอยู่ที่แสนก็จริงนะครับ stable ของโกคูเนี่ยคือแบบเท่านี้แหละประมาณ130,000อะไรเงี้ยนะคือมันไม่ได้ลิงก์มี All in the Family Pop ขึ้นมานะครับมันก็อยู่ประมาณนี้แต่เบจิต้าหลังยิงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วยิ่งคุณเก็บลูกแก้วได้เยอะแม่งยิ่งเพิ่มหนักเข้าไปอีกนะครับคือในแง่ของ Defense เนี่ยมันเหนือกว่าโกคูเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของ Attack เนี่ยจะประมาณไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะแต่จะเอาลูกแก้วทางฝั่งไหนกันดีเอาสีแดงเคลียร์ไปให้หมดก่อนโอเคเบจิต้าคิดว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะประมาณ8ลูกโอเคจัดไปโกคูได้เท่าไหร่นะผมหาได้ใกล้ๆกันหน่อยไหมโอเคก็ได้7ลูกนะน้อยกว่านิดนึงแต่แน่นอนว่าโกคูแรงกว่านะฮะแต่เดี๋ยวมาดูว่าไอ้โกคูมันจะรอดให้เราเห็นหรือเปล่านะโอเคเมตา2.5 ล้านนะครับผมนี่หรือคือ LR Dokkan Fest ได้แค่นี้เหรอเพื่อน โอเค3.8 ล้านนะครับผมเยี่ยมเลยนะฮะแต่ไม่เห็นว่าโกคูเท่าไหร่นะแต่โกคูก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า4ล้านกว่าโอเคได้เห็นโกคูด้วยแล้วดูไม้ตายจากโกคูตัวแรกแพ้ทางสี ไม่เข้านะครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นตัวเนี่ยโกคู4 ล้าน 1กว่าซึ่งเอาจริงๆนะครับผมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นตัวสีม่วงธรรมดาบ้านๆเลยนะแล้วโดนโกคูร่างแรกยิงเนี่ยมันจะโดนประมาณแบบหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับ defense 100,000เนี่ยอาจจะโดนสักประมาณ 90,000 80,000 90,000 ลองไปดูกันได้นะไปลองดูกันได้ไปลองโดนกันได้นะครับถ้าโชคดีก็จะได้ลองโดนกันดูนะว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าปกติแล้วมันจะโดนเท่านั้นอะแต่เบจิต้าตัวนี้มันโดนแบบหลักสิบอะแสดงว่า defense เนี่ยแม่งทะลุแบบทะลุป้องไปแล้วอะทะลุเกิน150,000ไปแล้วอะฮะคือ defense มันดีกว่าส่วน attack ต่างกันนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเบจิต้าเลยดูดีกว่านะในณจุดนี้นะส่วนตอนนี้นะครับผม เมื่อกี้อันนี้ตัวผมนะอันนี้ตัวเพื่อนนะครับ defense อยู่ที่160,000เลยนะครับผมเพราะว่าได้2 buff defense นะฮะมันแบบ มันได้ buff จากไอตัว2 support ตัวนี้นะฮะส่วน link skill ก็ไม่ได้จะเยอะหรือเปล่าโอเคได้แค่ยังไงก็ได้แค่ GT กับ Fierce Battle อยู่ดีนะก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากคืออย่างที่บอกก็คือในแง่ของแบบ ความแบบเวกทั่วไปเนี่ยคือถ้าเกิดเจอตัวละครที่มันแปลกๆหน่อยเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้แบบชนลิงก์กันดีมากแต่ถ้าเกิดว่ามาสาย เบจิต้า fam ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าซูเปอร์ไซย่าหรืออย่างเงี้ย เบจิต้าตัวนี้มันจะมี link skill ที่ค่อนข้างดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว sup ตัวอะไรทั่วไปมันก็จะลิงก์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย4ล้านกว่าเกือบ5ล้านเก็บนิดเดียวเองอะแม่งมันตัวที่แบบคือปลดทางแล้วมันจะยิ่งเก่งมากขึ้นนะผมยิ่งในฝั่ง global นะผมว่า อีกนานนะอาจจะวนกลับมานะฮะทางฝั่ง JP นี่อาจจะไม่นานเท่าไหร่นะแต่ global นี่ผมว่ามีนานนะไอ้นี่ก็โหดเหมือนกันนะมันโหดเหมือนกันนะ2ล้านเหรอเนี่ยฮะตัว support นะเนี่ย นะฮะเอาเรื่องนะครับผม ยิง2ทีบวกโคตรเยอะนะครับผมโหดมากโอเคมาอยู่ใน rotation แบบนี้ again นะครับผมแล้วก็ฮะได้เท่าเดิมนะฮะแต่เบจิต้าตอนนี้ก็จะสามารถเก็บลูกแก้วแดงได้เต็มที่ไปเลยนะฮะเราไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันหรอกเราจะแยกเขาจากกันนะครับอย่างน้อยขอเบจิต้า4กับเบจิต้าม่วงอยู่ด้วยกันแล้วกันนะฮะส่วนไอ้4 ปีเป็นไงช่างหัวมันนะไปแยกไปก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าก็ถือว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่แบบว่าเหมาะสุดในการเล่นของทางฝั่ง full อะเรียกว่า full ของ GT Hero แล้วนะครับผมนะตอนนี้นะคือ คำถามก็คือว่าจะเอาโกคูหรือเบจิต้ามาเยอะกว่ากันดีนะเพราะเราเอามาได้3ตัวถูกไหมตัวเราตัวเพื่อนแล้วก็ตัวเรา2ตัวเพื่อน1ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเรามีครบนะฮะ ก็พูดยากเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมมี Super Battle Road แล้วให้ผมจัดทีมมาสู้จริงๆผมน่าจะเลือกเบจิต้า2และโกคู1นะ <laughs> มันก็ไม่ได้พูดว่าเบจิต้าจะดีกว่าหรอกนะแต่ก็เบจิต้า2โกคู1อ่ะ <laughs> แต่โกคูมันแรงกว่าโกคูมันแรงกว่าโอเคโกคูผม อันนี้ได้9ลูกเลยนะครับยังไงมันก็แบบล่อตาล่อใจเหลือเกินนะฮะแล้วก็ได้ลิงก์ที่เกือบครบนะครับลิงก์ด้วยกันเองก็ดีนะครับผมโกคูได้ลิงก์เยอะกว่าด้วยนะโอเคก็จะขาดคาเมเมห้าไปซึ่งไม่เป็นไรนะเมื่อกี้นี้ได้8ลูกใช่ไหมอันนี้เอาไป7ลูก กินลูกแก้วกันสนุกเหลือเกินนะครับรับส่งลูกแก้วกันดีจริงๆคือมันทำให้มันเล่นง่ายมันเล่นง่ายจนน่าเบื่อ <laughs> มันไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> คือ แต่มันไม่ใช่ข้อเสียไงอย่างที่ผมบอกนะ5.6 ล้านนะปลด2ทางนะมึงบ้าป่ะเนี่ย <laughs> โคตรโหดเลยนะแล้ว defense ที่มหาศาลอีกนะมหาศาลก็โกคูเยอะนะคือไม่มีทาง ผมว่า ไม่มีทางโดนไม้ตายถึงหลักหมื่นไปจนถึงร่าง blue ไม่มีทางโดนนะไม้ตายหลักหมื่นไปถึงร่าง blue จริงๆ มัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ solid สุดๆนะฮะสำหรับเบจิต้าตัวนี้นะครับในเรื่องของ defense นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมคือถ้าเกิดว่านอกจากทีมของ GT Hero เนี่ยส่วนที่ drop ของเบจิต้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของ Defense อยู่ดีนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ Attack ที่หายไป 100% ซึ่งการเก็บลูกแก้วก็ช่วยเสริมตรงจุดนี้ได้แต่ Defense น่ะก็ยังถึกเหมือนเดิมกลับกันนะฮะทางฝั่งของโกคูเนี่ยจะเป็นตัวละครที่นะครับผมถ้าเกิดว่าออกนอกทีมของ GT Hero เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมี Defense ที่ค่อนข้างจะธรรมดานะครับในขณะที่โอเค Attack อาจจะแรงเหมือนเดิมก็ต้องชั่งตวงวัดดูนะครับว่าสิ่งใดเป็นสิ่งสำคัญกว่าในการที่เราจะมาใช้ผ่านด่านตรงนั้นนะครับผมจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมไวหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเกมไวสำคัญนะครับผม Attack ก็สำคัญนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเน้นชัวร์นะครับผมก็ Defense ก็สำคัญเช่นเดียวกันซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่สามารถบอกได้นะโอเคเบจิต้าเคาน์เตอร์ มันไม่สามารถบอกได้นะฮะว่า อะไรที่มันสำคัญกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะ adapt การเล่นยังไงนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปชั่งตวงวัดกันดูเอาเองแล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของพลังโจมตีของเบจิต้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ Active Skill เขาเลยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เก็บ10ลูก4ล้าน7ก็เจ๋งเลยเก่งโคตร มันโหดมากเลยเนี่ยมันบ้าบอเนี่ยมันเป็นซุปเปอร์ไซยันธรรมดาเนี่ยโหเนี่ยมันต้องมี cri อ่ะมันต้องมี cri อ่ะ ถ้ามี cri จะดีแต่ถ้ามันมีเบิ้ลมันจะยิ่ง defense ไงถูกไหมมันจะยิ่งบวกพลังเข้าไปอีกนะฮะ defense มันก็จะเพิ่มขึ้นจากในส่วนของพลังท่าไม้ตายด้วยนั่นเองนะฮะ อะไรมันจะโหดขนาดนั้นผมว่าแม่ง ร้ายกาจอะเบจิต้าตัวเดียวร้ายกาจจริงโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปดูในส่วนของActive Skill เจ้าตัวนี้นะว่าเป็นยังไงนะครับ
2,000 years later.
โอเค นะครับผมในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะได้ยิง Active Skill กันสักทีนะฮะรอตั้งโคตรนานนะครับผมมาถ้าไม้ตาย Active Skill นะครับผมจัดไป
俺様の新必殺技。
นี่ My new finishing move นะครับผม Final Shine Attack เบาจริง โอเค สุดเบาเลยนะเดี๋ยวให้เบจิต้าคนนี้เป็นผู้ปิดฉากแล้วกันนะครับผมสำหรับโกคูร่างนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าโอ้ได้แบบ Dokkan Mode ด้วยนะมันจำเป็นอะไรขนาดนั้นไหม7 ล้านเหรอเดี๋ยวตั้งต้น7 ล้านเหรอโอ้4 ล้าน4 ล้านตกใจ 4.3 ล้านนะครับผมโอ้โหนี่ยังมี Greatly Raise อีกนะประมาณแบบเท่าไหร่เนี่ย โหดมากนะครับผมแล้วก็พลังจาก Dokkan Mode อีกก็เป็นว่ามันโคตรแรงเลยแต่ว่า มี cri น้อยนะครับ <laughs> cri มีแค่ 2% ไอ้ 4% นั่นเองครับได้แค่ cri 2เบิ้ล3หรืออะไรอย่างเนี่ยแหละนะ equip มีแค่นี้ โอเคไม่มีฉากปิดสกรีนสวยๆหน่อยโอเคเดี๋ยวไป test กันในอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะเอาละครับผมเราจะมา test กันเป็นพิเศษซะหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวส่งท้ายเจ้า2ตัวนี้นะครับผมกับ Super Battle Road Pure Saiya นะครับผมที่มาในรูปแบบธีมของทีม Super Saiyan นั่นเองนะครับผมก็มันมีด่านของมันเองหรือยังว่าลืมแล้ว เอาว่ามันเล่นในทีม Pure Saiya แล้วกันนะครับจะได้ดูแบบตีวงจำกัดนะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าทั้ง2ตัวมี link Best Buddy กันหรือเปล่าหรือยังนะโอเค เบจิต้านะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาโอ้โหโกคูข้างหลังนี่ผมคนโดนเตะนะครับเยอะๆไปเลยนะฮะส่วนเบจิต้าข้างหน้ามายืนได้นะครับผมนี่เอาโอ้โห8ลูก8ลูกตัวผมเองนะครับ defense ตอนนี้ตั้งต้นอยู่100,000นะแต่ว่า Attack น่าจะน้อยลงมาเยอะนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของ Attack นะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ Defense แต่ผมอยากรู้ว่าเราจะตายหรือเปล่าใน turn แรกนะ <laughs> ตั้งแต่ตรงนี้เลยไหมนะครับจะโอวาริดะหรือไม่นะครับต้องมาลองดูกันนะฮะเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้นะครับโลเวอร์แล้วก็ซีล ส่วนเจ้าโกคูก็ตีเจ้าตัวนี้แหละนะฮะโอเค เจอตีข้างหน้าก่อนไม่ใช่ไม้ตาย 37,000 นะครับผม พลัง Attack ลดลงมาเหลือประมาณ2.8 ล้านนะครับเก็บ8ลูกซึ่งในทีมนิ้วเน้นนะก็จะได้ราวๆเกือบ4ล้านอยู่แล้วนะแต่ว่า Defense นะครับนี่ เจอตัวไอ้ทั้งตัวสีเหลืองอะตีไม่เข้านะครับผมเป็นไงล่ะในเรื่อง defense นะครับมันหายห่วงมากๆเลยฮะสำหรับเบจิต้าตัวนี้ถือว่าดีโคตรๆเลยนะฮะแต่เดี๋ยวโกคูจะเป็นไงมาลองดูนะฮะโกคูนี่ก็ไร้ญาติขันมิตรนะไร้ defense ตรงนู้นไปเลยนะ turn นี้เราจะไม่ใช้ item นะครับเรามาลองดูว่าเราจะโดนขนาดไหนนะครับโกคูเดี๋ยวก็โผล่หัวมาใน turn หน้าหรือเปล่าใช่ใช่ใช่โอเค โกคู GT มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องส่งเบจิต้าออกไปนะแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไว้ข้างหน้าเอาโกคูมารับตีนบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับโดน seal ไปแล้ว1โอเค defense เหลืออยู่ 92,000 นะครับผมแต่จะมี Raise Defense เพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับโกคูเราจะมาชดเชยด้วยพลังโจมตีนี่ เฮ้ยเหมือนเอาไปยืนตรงนู้นจะถูกป่ะวะเนี่ย ก็ได้อยู่บ้างไม่เป็นไรหรอกผมเชื่อมั่นในเบจิโต้แล้วกันนะ <laughs> เชื่อมั่นในเบจิโต้แล้วกันอะแล้วก็ stun โกเทง ไม่น่าตายหรอก <laughs> หรือเปล่าวะโดนไป 46,000 นะฮะหนักกว่าเบจิต้าเยอะนะครับแต่พลังโจมตีที่เหลือล้นกว่านะครับถึง3ล้าน8นั่นเองนะครับผมเบจิต้านี่ได้แค่2ล้านกว่าเกือบ3ล้านตัวนี้เกือบ4ล้านนะครับผม นี่มีตีเบิลให้ด้วยนะครับนี่เป็นไงล่ะแต่ defense หลังจาก raise แล้วถือว่าเอาอยู่นะครับถึกได้เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าก่อนที่จะยิงอ่ะมันก็ยังมีน้อยกว่าอยู่ดีนะครับเบจิต้าเนี่ยหลังยิงเนี่ยคือแรงกว่าเยอะมากโอ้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 ตายแล้วสีฟ้าใจเย็นใจเย็นโอ้ยเบจิโต้อย่างถึกรอดมาได้นะครับผมโอเค เยี่ยมเลย stun โกเทงได้ด้วยโอเคแล้วก็ตายไปแล้ว1โกคูแปลงร่างทันทีนะฮะ ยอ มาแล้วทีมซุปเปอร์ไซย่านะครับผมไม่น่าเชื่อว่าจะได้เล่นนะมีเบจิต้าโอเคแล้วก็ โกคู2ตัวเป็นหอกข้างแคร่จริงก็ควรนะให้มันยืนด้วยกันนะครับจะได้ดูดีนะครับแบบนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะเอาเบจิต้า9ลูกครับผมตีใส่โกเทนที่มันสีฟ้านะครับช่างหัวมันแล้วก็อันนี้เอาสีเขียวไปโกคูนี้เอา7ลูก defense อยู่ที่100,000เหงือกอยู่ที่120,000นะครับแต่หลังยิงเบจิต้านี่ขึ้นโคตรเยอะนะครับ defense นะครับผมว่ารับไม้ตายไหวนะโอเคเราก็สามารถผ่าน turn แรกด่านแรก stage แรกไปได้นะครับตรงจะเรียกไงกัน <laughs> wave แรก <laughs> โอเค4ล้าน8จากโกเหงือกอย่างโหด อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เรามีใน rotation เรามีตัวช่วยเปลี่ยนลูกแก้วลุง2ตัวนะครับนั่นก็คือเบจิต้ากับโกเหงือกนะครับทำให้ในการเล่นเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะฮะคือพลังในการเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยของเจ้าโกเหงือกเนี่ยมันก็สุดโหดอยู่แล้วนะครับอย่างที่เรารู้ว่ามันเป็นหนึ่งในตัวแบบ top tier นะครับผมของ LR ที่มันสามารถแบบเล่นได้อย่างหลากหลายมีประโยชน์มากมายเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเปลี่ยนลูกแก้วได้นั่นแหละนะฮะจริงถ้ามันไม่มีเปลี่ยนลูกแก้วมันอาจจะห่วยกว่านี้เยอะเลยนะครับแบบไม่น่า pick อะตอนนี้คือมันแบบน่าใช้โคตรๆนะครับผมโอเคเราสามารถแปลเป็นเบจิโต้ได้ด้วยขอดูไม้ตายหน่อยแล้วกันเอาให้ครบเอาให้ครบ เรียกว่ามาแล้วต้องใช้คุ้ม นะฮะ มานี่ แปลงร่างนะครับผมนานโคตรๆนะครับจะ speedrun นี่คือแบบ <laughs> เป็นตัวขัดขวางนะครับจะเร็วก็เร็วนะครับจะช้าก็ช้าแต่มึงแปลงร่างเนี่ย <laughs> แปลงร่างโคตรนานเลยเป๊ะเคโอเคไม่มีไม้ตายข้างหน้านะครับผมเอาโกคูไปรับดอกละ 45,000 นี่น่าจะเจ็บหนักนะฮะก็เอาบีโต้ไปรับแล้วกันนะครับผมก็ดอกละน่าจะเยอะกว่านั้นนะฮะแต่ว่าก็จะมันได้เคาน์เตอร์ไงเผื่อเคาน์เตอร์ตายอะไรเงี้ย link skill เป็นไงโอเคอยู่ครบนะแต่ว่าผมว่าไม่ได้เห็นหรอก อุ้ย 34,000นะครับรับก็ไปเต็มๆไม่ cri อีกทีหนึ่งตายเลย <laughs> เอ้ย cri ว่ะ โอเค นะเรียบร้อยผ่าน wave แรกไปได้ wave ถัดมานะผมโหเลือดเรายังเยอะอยู่เลยนะเนี่ยใช้ได้เลยนะเอ้ยเบจิต้านี่มัน2ตัวนี้มันคู่กันนี่เห็นไหมฮะลิงก์นี่เกือบครบนะครับ6ลิงก์ครับแม่งมีตัวลิงก์ดีเยอะครับเพราะนั้นแม่งเป็นตัวที่โคตรควรจะฟาร์มลิงก์โคตรโคตรเลยนะอุ้ยแล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามมากคือถ้าตายเราก็ไม่ว่าอะไรนะตรงเนี้ยแต่ว่าเราอยากรู้ว่าเบจิต้าจะรับพลังโจมตีของโกฮังไหวไหมนะฮะคือมีโอกาสที่โกฮังอ่ะจะไม้ตายใส่เยอะมากนะครับผมแต่ว่ามาลองดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกันผมว่าโกฮังอาจจะไม้ตายใส่แถวๆนั้นแหละเดี๋ยวเรา stun โกเทงทิ้งไปก่อนแล้วก็เพื่อความชัวร์เราก็ seal เจ้า โกฮังนะครับผม มีไม้ตายมาเลยโอ้โหแต่ยังไม่ทันทำอะไรนะไม่เป็นไรน่าโดนเท่าไหร่ 90,000 เกือบแสนนะฮะ คือ defense ยังไม่มีตอนนี้มันตั้งต้นแค่แบบแสนเดียวนะครับผม โอเคเมื่อกี้เก็บลูกแก้วได้เยอะนะตีแรงหน่อยแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากเวอร์วัง หลังจากนี้โดนโกฮังตีหลักสิบหมดเลยมีไม้ตายไหมไม่มีนะครับน่าเสียดายจะได้ test แบบว่าการโดนไม้ตายจากตัวแพ้ทางสีหลังจากยิงไปแล้วซะหน่อยนะฮะมาแล้วนะฮะใน turn นี้นะเมื่อกี้นี้ก็รอดตายมาได้นะครับผมแบบชิวเฉียด <laughs> ไม่มีไม้ตายจากโกฮังมาแล้วนะแต่ว่าไอ้เจ้าโกเท้งโดน stun ไปแล้วเจ้าโกฮังก็ มันไม่ได้ท่าใหญ่เลยไม่ได้โดน seal พลาดไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองดูว่าโกคูจะเป็นยังไงนะครับหลังจากยิงไม้ตายไปแล้วให้มายืนตำแหน่งที่2ดีกว่านะแล้วก็ให้ เจ้าตัวนี้มายืนตรงนี้เคลียร์ลูกแก้วทิ้งไปในจุดหนึ่งก่อนส่วนโกคูจะได้ทั้งหมด6ลูกไม่แย่นะครับผมโอเค แล้วก็โกคู ตีไป เป็นทีมที่อาจจะ no item ได้อย่างง่ายได้หรือเปล่าโอ้เบจิโต้โดนไม้ตายก่อนเลย โกเบนะแต่เบามากโคตรถึกนะครับ turn 4ก็แปลงร่างแล้วก็ heal ได้อีกนะครับผม <laughs> คืออันนี้มันเก่งของจริงไงอันนี้คือเขาเรียกบ้านแถวบ้านเรียกพระเจ้าของจริงนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวข้างหลังนี่เรายังต้องแบบทำการทดลองมันอยู่นะครับ3.5 ล้าน 6 ลูกนะครับผมมี Raise Defense นะครับแล้วจะโดนโกฮังที่เป็น Type Neutral เตะเท่าไหร่นะครับถ้าเกินหลัก10นะจะแย่มาก โอ้ หลังหมื่นอยู่เลยนะ <laughs> เอาเรื่องนะเพื่อน Type Neutral นะแบบเบจิต้านี่คือแพ้ทางไม่เข้านะครับ damage ต่างกันนิดนึงนะ7-8 แสนนะ <laughs> ล้านหนึ่งอ่ะล้านหนึ่ง damage ต่างกันประมาณล้านหนึ่งอ่ะ เอาไงครับทุกคนในด่านยากนะครับเราอาจจะ ในด่านยาวอาจจะเลือกโกคูในด่านยากอาจจะเลือกเบจิต้าหรือเปล่านะ ยังไงดีวะทุกคนฮะทางหน้านี่โดนเยอะนะอยากเอาโกคูไปรับตีนมากเลยแต่เบจิต้านี่คือแบบโดนไปก่อนอาจจะตายแน่ๆนะครับตรงจุดนี้เราน่าจะใช้ item แต่ผมว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะให้เบจิต้าพยายามฝ่าเอาตัวรอดมาให้ได้แล้วกันนะฮะซึ่งโอกาสตายแม่งโคตรสูง โอเคเดี๋ยว stun โกเทงเหมือนเดิม ผมจะยังไม่ใช้ item แล้วกันนะครับตายก็เป็นตายแต่ผมว่าหลายคนก็น่าจะพอเข้าใจว่า เบจิต้าหรือโกคูมันเป็นยังไงนะครับผม โดนหลักพัน <laughs> ตายตาย โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะ และนี่ก็คือการรีวิวซูเปอร์ไซยันเบจิต้า GT นะครับผมก็บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าโกคูเนี่ยมันแบบเหนือชั้นกว่าเยอะดีกว่าหมดเลยไหนจะสีเหลืองเบจิต้าสีม่วงอีกแล้วนะครับไปไปมาๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเบจิต้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ดูพึ่งพาได้ในหลายสถานการณ์มากกว่านะครับด่านยากด่านยาวผมว่าต่อให้ศัตรูตัวท้ายตีโหดๆแรงๆเวอร์ไปเลยเบจิต้าหลังจากยิงไม้ตายเนี่ยถ้ายืนในตำแหน่ง3เนี่ยก็น่าจะยังไหวนะครับผมแต่กลับกันเนี่ยโกคูเนี่ยมายืนในตำแหน่ง3เนี่ยก็อาจจะมีไม่ไหวบ้างเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันอยู่นอกทีม GT ที่ไม่ได้มีตั้งต้นเพิ่มมาให้เป็น defense 140,000 130,000 140,000เนี่ยกับการเบจิต้าเนี่ยมันตั้งต้นมันเท่าเดิมตลอดไง defense มันก็เหมือนเดิมเท่านี้แต่ว่าหลังจากยิงลูกแก้วมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก buff ของพลังโจมตี passive แล้วก็ buff ของพลังโจมตีไม้ตายนะครับทำให้มันแบบถึกกว่าโคตรๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่ายังไงนะแต่ทั้ง2ตัวนะครับผมทั้งคู่เลยนะฮะเป็น2ตัวที่เก่งขึ้นได้จากการปลดเส้นทางอย่างน้อย1ทางนะครับ2ทางนี่คือสุดตีนนะครับพอแล้วนะถ้าเกิดใครจะเอาแบบให้แบบสบายใจนะครับ2ทางสบายใจครับ1ทางก็ยังแบบพอไหวนะครับแต่ 55% ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้กากไม่ได้แย่อะไรเป็นตัวแบบ top tier ของเกมแน่ๆนะครับมันเล่นง่ายจนแบบไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรมากมายแถมบีต้าเอาจริงๆนะลิงแม่งแหลมด้วยควรจะเป็นตัวที่น่าจะฟาร์มลิงให้เต็มทั้งคู่นะครับโดยไวนะครับผมเอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าคุณคิดว่าโกคูหรือเบจิต้าดีกว่ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ